สวัสดีค่ะ สาวๆ คนไหนที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวหยาบกร้านไม่ชุ่มชื้น หรือว่ามีสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ กี้มีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำค่ะ
ก็คือเจ้ากูต้าฟลอต้าตัวนี้นั่นเองค่ะ เสกผิวให้ใสปิ๊ง ช่วยปรับผิวหมองคล้ำ ให้กระจ่างใสมีออร่าสุขภาพดี ฟื้นฟูผิวแห้งหยาบกร้านไม่ชุ่มชื้นให้กลับมามีชีวิตชีวา ฟื้นฟูสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ ให้กระจ่างใสเปล่งปลั่ง ลดปัญหาของการเกิดสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ปกป้องผิวจาก UV ไม่ให้ผิวหมองคล้ำง่าย ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวในหนึ่งเดียวเลยนะคะ ลดสิวลดฝ้า ผิวพรรณสดใสนะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ แค่วันละ 1-2 แคปซูลก่อนนอน
กูต้าฟลอต้าตัวนี้นะคะ ไร้สารตกค้างทานต่อเนื่องได้ แล้วสูตรนี้นะคะ ได้รับการบอกต่อมากที่สุด ดีจริงเห็นผลเร็วแล้วก็ปลอด